ความสุขที่เรียบง่าย ด้วยดีไซน์ที่ทันสมัยให้ความเป็นส่วนตัว พร้อมพื้นที่ส่วนกลางรองรับทุกกิจกรรมโปรด เติมเต็มการพักผ่อนในทุกช่วงของการอยู่อาศัย ฟังก์ชันตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ สร้างความสุขที่ลงตัวในแบบที่เป็นคุณ จัดเต็ม Space พื้นที่สำหรับทุก passion สนุกกับชีวิตได้อย่างอิสระ หมดห่วงเรื่องความปลอดภัยด้วยนวัตกรรมรุ่นใหม่ที่เข้าใจและใส่ใจคุณมากที่สุด เดินทางง่าย ใกล้แหล่งอำนวยความสะดวกมากมาย ให้คุณเที่ยวได้แบบชิลๆ สัมผัสความสุขกับชีวิตที่เรียบง่าย ศุภาลัยวิลล์ ปิ่นเกล้า ศาลายา Pre-Sale สิบถึงสิบเอ็ด มิถุนายนนี้ที่เซลแกลเลอรี่ เริ่ม ห้าจุดสองเก้า ล้านบาท